เฮ้ยไป
Morning ค่ะ
นี่ค่ะจะย่าวิดีโออยู่นี่
ใช่ จะ
เดี๋ยวป้าจะรดน้ำ
ทำวิดีโอ วันนี้ทำอะไรคะ
จะรดน้ำก่อนตื่นเช้ามาต้องรดน้ำโอเคงั้นก็ติด
ตรงไหนตรงไหน
รดน้ำรดน้ำข้างนอก
ไปเลยไปเลยไปเลย ทำอย่างนี้ทุกวันเหรอคะเนี่ย
ไม่ทุกวันค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะมีแม่บ้านแม่บ้านเขาก็ลดให้ แต่ตอนนี้แม่บ้านหนีไปแล้ว <laughs> ก็เลยต้องลดเองเออ
ก็เลยลดเอง สามวันที สามวันทีสี่วันได้
ธรรมดาเออธรรมดาเนี่ยสามีลดแล้วเราก็ลดบ้างเออแต่วันนี้เนี่ยเพราะว่าฝนตกมาหลายวันไงก็เลยไม่ได้ลดวันนี้ขอลดหน่อยแต่ว่าเมื่อคืนฝนตกก็เปล่าวะ
ฝนตกนิดหน่อย
เออเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ดูก่อนนี่นี่ไงที่ป้าทำมันก่อนอ่ะพลอย ที่ป้าทำอ่ะอืม เฮ้ยพลอยอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรเนี่ย อุ้ยตื่นเต้นฉันตกใจเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่อย่างนี้พลอยเนี่ย
ต้นอะไรคะจำได้หรือเปล่า
จำไม่ได้
มันเป็นบลูเบอร์รี่หรือราสเบอร์รี่
เอ้ยเนี่ยดูสิเราอ่ะไม่ได้รดน้ำมันเลยเราคิดว่ามันไม่ออกแล้วอะ
ฉันจำได้ฉันคิดว่ามันเป็นบลูเบอร์รี่หรือราสเบอร์รี่นี่แหละ
ฮะ นี่ไง
ที่ในวิดีโอก่อนอะ
นี่ไงมันมีสามชื่อนี้ฉันเอาทิ้งมีบลูแบล็คเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
ราสเบอร์รี่แล้วก็เชอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่
ให้มันโตแล้วค่อยรู้
<laughs> เราเลยไม่รู้ว่าคืออะไรอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยป้าก็คิดว่ามันตายแล้วนะเนี่ยเนี่ยป้าก็นึกว่ามันตายแล้วนะพลอย
โอ
ป้าก็บอกฮดหน้ามันก็แสดงว่าฝนมันตกเนี่ย
้ยมันออกแล้วเนี่ย อ๋อมันสาด
เอ้ยฝนมันลงมันเลยขึ้นเว้ย
แล้วเราจะรู้ได้ไงก็ตอนที่กินเม็ดนะคะ
เธอแน่ใจนะว่าคืออะไรนะพลอยเนี่ยดูสิ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม
ต้นมะละกอหรือเปล่าคะ
เออเหมือน เฮ้ยมะละกอหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่
น่าจะเป็นมะละกอหรือเปล่าพลอย่
ไม่ใช
เหรอ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคืออะไรเดี๋ยวจะเอาไปใส่ถุง
ตอน ใช่ รดน้ำต้นไม้ก่อนดีกว่า
ใส่ถุงป้า เดี๋ยวป้าใส่ถุง โอเคแล้วน้ำต้นไม้ก่อนอ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่
เธอหรือ
ที่จริง
อากาศดีนะคะวันนี้
<laughs> อากาศดีค่ะ เสียงนกเสียงนกเสียงกาเสียง อะไรไป
ทุกวันเลยเหรอคะเนี่ยกิจวัตรประจำวันเล็กนะคะ
ระเบียงเล็กๆค่ะก็คือ
ขอให้คุณ Jentana ปลูกเรื่อยเลยค่ะมันเลยระเบียงเล็ก
ใช่สามีก็ว่ามั่งบ่นมั่งก็ว่าไปเนาะ โอเควันนี้คุยอะไรที่เป็นสาระหน่อยสิพลอยคุยไป
ๆที่เธอบ่นสามีแต่เขา
จะทำวิดีโอแต่สามีไม่เข้า
เออฉันเปียก
เออเปียกเหรอ เปียกเหรออ่ะขยับมา นี่ โอ้โหเดี๋ยวต้องเอาดินมาใส่แล้วเนี่ยเนี่ยดูดิ อุ้ย ทำไมทำไมเอาดินมาใส่ ไอ้ไม่เอามือมือเปื้อน มือเสีย เดี๋ยวค่อยทำใหม่เดี๋ยวค่อยมา ต้นมะลิดิฉันในนี้ยังไม่ ยังไม่ไอ้นี่เลยอ่ะ พลอยดูนะดูต้นนี้นะพลอยที่ผ้าชี้นี่นะ เนี่ยธรรมชาติของต้นน่ะ มันใช้ พอมันเม็ดไม่หลุดก็แสดงว่ามันยังไม่
โตเต็มวัย
คือเม็ดไม่หลุดออกจากใบแสดงมันยังคุ้มครองป้องกัน ตัวมันเองอยู่
มันกัดให้นะ
วันนี้รดไม่ต้องเยอะหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดฝนตกมัน ก็จะดีเวลารดน้ำก็คุยกับเขาด้วยนะพลอย เออเนี่ย สุขสบายดีไหม เช้านี้ ค่ะ ก็ วันนี้ก็สาระแค่นี้ก่อน แล้วเราเจอกันอีกที อี พี หน้าทำอะไรต่อไปเนาะสวัสดีค่ะ